วันนี้นะคะเราจะมาตอนกิ่งมะนาวนะคะ อันนี้คือ อุปกรณ์ตอนกิ่งที่เราซื้อมาจาก ออนไลน์นะคะนี่ ซื้อมาจาก Lazada นั่นแหละค่ะ ทีนี้ ลองดูนะคะ อันนี้เป็นกิ่งมะนาวนะคะนี่ เนี่ยค่ะ กิ่งมะนาว ลองดูนะคะว่าจะใช้ได้ผลไหม วิธีการก็คือหนีบแบบนี้นะคะนี่ หนีบแบบนี้ ฟึบเราลองหนีบดู หนีบ แบบนี้นะคะ แล้วก็หมุน เราจะลองให้ดูนะคะ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว อันนี้หนีบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆหมุน นี่นะคะ ตอนหมุนก็คือมือหนึ่งต้องจับกิ่ง มือหนึ่งต้องจับตัวนี้ด้วยนะคะ มันถึงจะได้ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ เนี่ย ก็ได้อยู่นะคะนี่ เดี๋ยวจะลอง เราก็เอามือแกะๆไอ้ส่วนที่มันไม่ออก ให้เขาหน่อย นะคะนี่ มันก็ไม่100%หรอกค่ะ แต่ว่ามันก็ดีกว่า มาไอ้ นั่งขูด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 นะคะ แต่ว่ามันก็ดีกว่าอยู่ เนี่ยค่ะ ของราคา100 กว่าบาทเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองมาห่อ อันนี้นะคะเป็นถุง อันนี้จะเป็นขุยมะพร้าวผสมกับดินปลูกปุ๋ยนั่นแหละค่ะ ก็แล้วเราก็จะเอาคัตเตอร์ปาดนะคะ รัดด้วยสาย cable tie นะคะ อันนี้นะคะเราปาดแล้วเราก็แหวะแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอาไปใส่นะคะ นะคะ แต่มันต้องใช้สองมือนะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูแล้วเอาสายรัดรัดนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะหนึ่งกิ่ง นะคะ ลองดูนะคะว่าจะเกิดไหม แต่น่าจะเกิด100%ละค่ะนี่ ค่ะ เนี่ยตอนกิ่งมะนาว ลองดูนะคะ เนี่ยอุปกรณ์ก็นี่เลยค่ะนี่ กาบมะพร้าวใส่อันนี้เราใส่น้ำนิดนึงนะคะพอ ให้มัน เขาเรียกชุ่มๆหน่อยแต่อย่าชุ่มเยอะนะคะ ชุ่มๆหน่อยแล้วก็ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเนี้ยค่ะจะเป็นใบมีด เราต้องประคองเขาด้วยนะคะจะช่วยเขาด้วยถ้าเราเอาเขาหมุนอย่างเดียวไม่ออกหรอกค่ะนี่ อันนี้ก็เป็นใบมีดนะคะอันนี้เป็นตัวจับเราก็จับหมุนแบบนี้นะอีกมือนึงจับกิ่งไว้ นะมีด แล้วก็สายรัดนะคะ สายรัด มันจะทำงานง่ายขึ้นแล้วก็ สะดวกขึ้นนะคะ ลองทำดูนะคะ